งนะ เออนั่งได้แล้วนั่งติดแล้ว
คิดถึง ผู้งามก็ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะแบบว่าเป็นลูกครึ่งหน่อยนะคะ
ฮอดปุ่น11 นาฬิกาฮอดก่อนกะรอก่อนนะ
โอเค นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ่นว่าเขาถึงบอกว่าไก่งามเพราะขนนะคะ คนงามเพราะแต่ง ถ้าแต่งแล้วนะบ่เปลี่ยนไปสิแต่งหาสิแต่งหยังพี่น้องเสียดายเครื่องสำอาง เฮ้ย แม่นบอกคุณยาย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย อีหยังน่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายมาหาคุณยายค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อยากแต่งหน้าแต่งตานะคะ เพราะว่า โดนๆสิออกจากบ้านเทื่อนึง <laughs> โดนๆสิออกจากบ้านนะคะ ก็คือว่าถ้ามองนี่ให้หน้าเฮามันเรียวนะคะ
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนี่ละวะ
นะถ้างามแบบนี้เขาก็สิบ่แต่งกันดอกคุณยาย
ไม่
ไม่
2,500อยู่กินกับยาเขายังเผานะเขาปฏิเสธเราปฏิเสธอีกนะ
สวัสดีค่ะ เนาะก็คือว่า
2,000หน้าอยู่กินกับปูกับยาเขายังคิดหนักอยู่เนี่ยผู้ชาย
เดี๋ยว
อีนี่เหรอ
2,500
อยู่กินกับปูกับยาคิดหนักอีกต่างหาก ไอ้กูได้เมียดีเมียผีบ้าแล้วดีว่า
อันเราทาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะสไลด์นะคะ
แต่ว่าไปสิล่ะค่ะพี่น้อง
เห็นนะพี่น้องเนาะเอาทำมันคือโลกเฮาเนี่ย เราอยู่ทางโลกเราต้องแต่งบ้างอะไรบ้างนะคะ ถ้าแต่งแบบสีก็บ่ต้องแต่งหรอกพี่น้องเสียดายของนะ
หลานเราผู้งามอยู่แต่งแล้วเราคืออินเดียล่ะพี่น้อง
มือนะ อันนี้เขาก็หายมากของที่แค่แต่งหน้าคือของที่บริจาคทั้งนั้นนะคะ ก็หายมากเนาะ เขาก็มาแต่งให้ไล่ในนิดหน่อยทางโลกเขาก็เป็นธรรมะเมื่อนี้มาออกมาแต่งตนแต่งโตเฮ้ยมันคือมาสวนทางกันแต่เอาพี่น้องเอ้ยข่อยยังเป็นฆราวาสข่อยยังมีกิเลสมีความอยากอยู่ แต่ว่าข่อยก็ฮู้โตอยู่ว่าข่อยเฮ็ดอีหยังนะพี่น้อง
ยายก็เว้าไปสั้นล่ะว่า2,500อยู่กินกับยานะ
แต่ว่ายายก็เป็นตะมวนนี่ล่ะ2,500อยู่กินกับยาคิดแล้วคิดอีกกูสิเอาดีบ่ดีบ่ต่อ5,000มันสิได้โอ้ยต่อ500มันสิได้บ่ดี พี่น้องสวัสดี
ย่านเขาว่า 250ให้เขาว่าอยู่เด้อ
250แน่พี่น้องก็คือว่าทางโลกเฮาเห็นบ่ มือเฮาถ้าเฮาไปจับอีหยังก็สร้างถ้ามันดำแล้วมันก็ต้องเช็ดออก แต่ว่าถ้าใจของเราถ้ามันไปโดนความสกปรกมันมีอีหยังที่สกปรกมีอีหยังที่บ่ดี เอาหยังล้างก็บ่ออกนอกจากธรรมะล้างนะคะ แล้วก็การปล่อยวางนะ แต่ทางมือเฮาทางโลกเฮาเนี่ย อ่ะเอาท่านี่มันก็ดำ แผลมีดบาดมันก็เป็นแผลเป็นธรรมดาทางโลกนะพี่น้องเฮาฮู้แค่ว่าเฮายังเป็นฆราวาสเฮาเป็นคนธรรมดา แต่เราสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ไหมหลุดพ้นได้พี่น้องเฮ็ดจังไดก็แค่ว่าเฮาอยู่ทางโลกยังมีความสุขเฮาบ่ได้อยู่คนเดียวบนโลกอยู่กับคุณยายอยู่กับสามีอยู่กับลูกอยู่กับทุกคนออกไปพบปะผู้คน เห็นคนเฮาก็เฮาก็แค่ฮู้เฮาก็แค่เบิ่งอันนี้คนนะแบบนี้คือเฮานะหนังหนาแบบนี้แบบนี้นะ ถ้าเฮาบ่ได้สัมผัสเองเฮาอย่าไปเชื่อเนี่ยอย่าไปเชื่อจากสิ่งที่เห็นชั่ววูบอย่าไปเชื่อในสิ่งในสังขารของเขาบางคนซักลายมาเนี่ยเฮาคิดไปเลยนะสมองมันสิสั่งการเลยว่าซักลายมานี่เป็นคนบ่ดีซักลายมานี่เป็นพวกติดคุกติดตารางเฮ้ยนะคะไปตัดสินเขา เอาคุณยายเฮ็ดหยังบัดนี้คุณยายโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
คุณยายหนึ่งเขา
ฟ้าหมอเฮีย
<laughs> คุณยายหนึ่งเขาเด้งบักแห้งหนึ่งเขาก็ตกใจนำคุณยาย
ชัด
<laughs> นะคะนั่นล่ะเนาะทางโลกพี่น้อง
แค่ที่มาวิดีโอ
เฮาต้องงาม เฮาต้องใช้ชีวิตเฮาต้องใช้ชีวิตแบบทางโลก แต่ว่าเฮาก็อย่าไปเบียดเบียนชีวิตคนอื่นเฮาอย่าไปวุ่นวายชีวิตคนอื่นอย่าไปบงการชีวิตคนอื่นก็พอ
ยายหนึ่งเขายายกระเด้งไปสั่นละพี่น้องอันนี้ยาย <laughs> ฝาหมอมันจริงเนี่ย
เฮาบ่ได้อยู่คนเดียวบนโลกนะพี่น้องเฮาคิดจั่งซี้อย่างไปเฮ็ดงานเนาะเฮาก็เฮ็ดให้มันเต็มที่แต่งหน้าแต่งตาแต่งตนแต่งตัวเฮาสังขารเฮาทางโลกนี่ล่ะแต่ว่าถ้าแต่งแต่หน้าปรุงแต่งแต่พัฒนาแต่ทางนอกพัฒนาแต่ภายนอกแต่พัฒนาบ่ถ้าภายในบ่พัฒนา ก็ทุกอย่างก็ไร้ประโยชน์ไร้ความหมายนะพี่น้อง วันนี้ขอสิมาขายอันนี้นำพี่น้องขอสิมาขายที่เช็ดหน้าที่เช็ดหนังหน้าไม่ว่าเครื่องสำอางคุณมันจะติดแน่นทนทาน ติดแน่นติดหนาขนาดไหนนะคะ เช็ดออกได้ข่อยอยากสิบอกถ้าเจ้าขี้คร้านไปซื้อเจ้าสั่งข่อยได้แต่สิแพงแน่พอก็คิดค่าส่งนำพี่น้องนะถ้าจะไปซื้อเองมันก็บ่แพงเอาง่ายๆเจ้าอยากได้ความสบายถ้าเจ้าออกไปซื้อเองเจ้ามีสิทธิ์ติดโคโรนานะบื้อเป็นอยากขายของ
เพราะร้านนี้เขาโฆษณามาแจก
แต่แบบ แต่ว่าถ้าสั่งกับข่อยนี่ข่อยสั่งทางอินเทอร์เน็ตคือกันข่อยก็มาขายต่อข่อยบ่ได้ออกไปซื้อพี่น้องนะ
เซ็ตดีๆเลยจ้าหน้ายายแจงกับมืนมืนฝาหมอสุเซ็ต
นะ หนาหมื่นหนาหมื่นเพราะมันเป็นอันนี้ เขาเรียกว่ามันเป็น ว่านหางจระเข้เนาะพี่น้องคือเฮาใช้ชีวิตให้มันอยู่ในทางโลกแบบสมบูรณ์สมดุลก็คือทางโลกเฮาฮู้ว่าเฮามีนั่นมีนี่มีเพื่อนมีนั่นมีนี่มีชีวิตแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าทางธรรมเฮาก็ต้องควบคู่กันไปนำเนาะพี่น้องเนาะอาเซตหนังหนาค่อยขายของเพราะว่าชีวิตทางโลกข่อยต้องใช้เงินนะชีวิตทางโลกค่อยต้องใช้เงินใช้ทองถ้าว่าบ่ได้ใช้เงินข่อยบ่ได้มานั่งขายของแบบข่อยมาทำข่อยบ่เฮ็ดงานหัวหิหามันเด้อนะพี่น้องแต่ว่ามันต้องใช้เงินชีวิตทางโลกมันต้องใช้เงินชีวิตทางธรรมไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้ความสงบแลกมาก็มีความสุขแล้วเดิงเบิงได้พี่น้องได้กระดาษแผ่นเดียวสามารถล้างหนังหน้าคุณได้ทั้งใบเลยนะคะ จะเห็นบ่หน้าเลี้ยวขึ้นไหมน้องแค่ไปทำศัลยกรรมที่ไหน อู้ยายยายยายวงเนี่ย
<laughs>
ให้คุณยายเบิ่งเอามาเบิ่งหนังหน้าคุณยายคุณยายมาดูหน่อยค่ะ คุณน่ะหน้าคุณยายออร่าคุณน่ะออร่าขึ้นเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ หน้าสดๆค่ะพี่น้อง
หน้าสดเดี๋ยวขอสิเสร็จถึงจะเบิ่งหนังหน้า
คนจะงามงามที่ไฝใช่ใบหน้า
เฮ้ย
<laughs> คนจะสวยสวยที่ฝ้าใช่ตาหวานยายแจงได้แบบนี้ว่าเลย
คน นะฮะส่วนรอยยิ้มนี่มันเกิดขึ้นเองไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าอาเซ็ตทีละข้างนะคะพี่น้องเซ็ตทีละข้างแล้ว
ยายแจ้งได้แบบอู้ฝนตกอีหลาจอดรถโอเคปะล่ะ
โอเคค่ะคุณยายไม่ได้เปิดหน้าต่าง
โอเค
เซตที่ตรงคางก่อนนะคะเนี่ยทำเราจะให้คางมันเรียวแล้วก็ต้องทาสีดำ เรียวทันที นะคะเซตที่ละข้างพี่น้องกระดาษแผ่นเดียวนะ สวัสดีค่ะ
มันจะงาม
น่ะ เห็นป่ะพี่น้องออกทันทีเลยเซ็ตบาทเดียวเจ้าบ่ต้องไปฮุกจนขี้ไคลจนหนังหนาเจ้าเปื่อยพี่น้องเจ้าเซ็ตบาทเดียวออกเลย อันเครื่องสำอางที่แพงที่สุด เครื่องสำอางที่ดีที่สุดก็คือรอยยิ้มของเรานั่นแหละค่ะเซ็ตที่ละขังนะพี่น้องเด้อ ปาดบาทเดียวลงปาด เจ้าสิถูขึ้นจังซี่ก็ได้ถ้าถูขึ้นจังซี่ก็จับเอามือมาสะกดจิตไว้ตรงกลางตรงเคิงคางนะคะ หมุนขึ้นไปตูดขึ้นไปเลย น่ะ นั่นน่ะ บาทเดียว เจ้าบ่ต้องไปฮุกให้มันหนังหนาจะถลอก
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเพจ ขอแก้ตัวหน่อยเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งเพจยายแจ้งกับหนูแคททำใจในจักหน่อยเด้อ
เพจของพวกเราเป็นเพจธรรมศาสตร์สวัสดีค่ะพี่น้องเอาหลังจากนั้นฮุก หูดังขึ้นไปอีกเติดขึ้นนะคะ เอาที่ละขางพี่น้อง มันเป็นกระดาษเช็ดหน้าสำหรับคนที่แต่งหน้าเครื่องสำอางคุณมันจะเป็นกันน้ำแค่ไหนถ้ามันโดนแผ่นนี้รับรองว่ามันออกค่ะไม่ต้องไปเช็ดให้มันหนังหน้าเรามันเป็นหนังหน้าที่ละเอียดอ่อนค่อยๆจับนะคะเอาหลังจากนั้นเช็ดตารอบเช็ดตาล่างเอาใส่นิ้วชี้ปาดนะคะปาด พะนะพี่น้องเจ้าเบิ้งโลด เจ้าเสื้อข่อยมันเป็นว่านหางจระเข้กี่เปอร์เซ็นต์ ว่านหางจระเข้สำหรับเช็ดหน้าไม่มีแอลกอฮอล์
Ja,
96%
Denke Hacke.
รับตาเสร็จ พะนะ พี่น้อง เจ้าสิบ่ผิดหวังสั่งโลดซื้อโลดถ้าเจ้าว่าโอ้ขี้ขลาดออกไปเด้น้องแคทขายจังไดเจ้าอย่ามาถามราคาถ้าเจ้าตัดสินใจแล้วว่าเจ้าสิทนุถนอมหนังหน้าเจ้ารับตา ปัดอีกรอบหนึ่ง เนี่ย ข้อยคิดบ่แพงดอกพี่น้องข้อยคิดบ่แพงดอก ให้ฟรีข้อยก็บ่ให้แล้วนะคะหลังจากนั้นก็ อันนี้เพราะว่าตาเฮานี่มันหลายสั่นเหลือเกินนะคะพี่น้องเฮาต้องปาดทีละนิดหน่อย เซ็ตคิ้วแบบนี้ไป ของดีต้องมาบอกต่อกันพี่น้อง เสร็จทีละข้าง การแต่งหน้าที่ดี ก็คือให้เราพอใจกับหนังหน้าของเรานะพี่น้อง นี่ละแผนของข่อยที่ว่าเป็นหยังข่อยคือแต่งหน้ามาอัดไหลเพราะว่าข่อยอยากขายอันนี้ข่อยสิขายอันนี้พี่น้อง ขายอันนี้นะโอ้ยความสกปรกเห็นไหมพี่น้องพอเราเช็ดหน้ากากออกที่เราคบกันทุกวันนี้เราก็ใส่หน้ากากเราก็จะตายอยู่แล้วนะคะไม่มีหน้าชั้นนอกชั้นใน เปิดแล้วก็เอานิ้วชี้นิ้วยังก็ได้ฮื้อหนังตาขึ้นแล้วก็ อันนี้มันถนอมหนังตาเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เสียงตำบักหุ่งดังกรอบ
สวัสดีค่ะคุณยายกับตำบักฮง
แต่แสบ
ไม่ต้องไปอะไรมากเช็ดเช็ดแล้วก็จบ หน้าเราก็จะออกมามีแบบออร่า เครื่องสำอางที่ดีที่สุดก็คือรอยยิ้มของเราลองจะยิ้มให้ผู้นั้นยิ้มให้ผู้นี้บางทีละพี่น้องเอาเซ็ตแล้วนะคะ พอเซ็ตแล้วฝั่งนี้เราเซ็ตแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เราจะมาเซ็ตกันอีกรอบแต่แผ่นนี้เราเซ็ตสำหรับเซ็ตความสกปรกออกนะคะ สั่งเลยของมีจำนวนจำกัดนะคะ100 ชิ้น100 ชิ้นสั่งเลยสั่งตอนนี้ซื้อสองแถมสามค่ะ สั่งเลย
สองแถมหนึ่งบ่มีแถมสาม คนที่เข้าใจผิด ซื้อสองแถมหนึ่ง
เอา แม่นบอก
แม่น
พุ่นน่ะอุ้ยแม่ค่ะ เดี๋ยวซื้อสองแถมสามเอ้าซื้อสองแถมสามเป็นหาเนาะ
เออ
มันผิดได้เนาะสันเนาะ
มันผิดกติกา
เอาไหมซื้อสองรับไปสาม คือ
เออ
โอ้ยซื้อสองแถมสามบู๊ยเสียงขบไหม
ยายได้ยินยายก็ตกใจนะ
เดี๋ยวก่อนว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ฮะน่ะอุ้ย แสบหลายนะคะน่ะ อานาพี่น้องเดี๋ยวก่อนฟังกัน รอยยิ้มนะรอยยิ้มหรือว่าเครื่องสำอางที่ดีที่สุดก็คือฮอดรอยยิ้มของเฮานะความพอใจกับหนังหน้าเจ้าของพี่น้องดังเขาบ่ได้โด่งแต่ว่าข่อยบ่ได้ไปเปรียบเทียบดังกับผู้ใดเด้ดังเขาบ่ได้โด่งแต่ว่าข่อยมีหูไว้หายใจ นะปากเขาบ่แม่นปากกระจงกระจับแต่ว่าข่อยก็มีปากไว้กินมีปากไว้เว้าเด้ ตาเขาบ่แม่นตาแบบ ญี่ปุ่นหรือว่าตาอิหยังก็สร้างที่เขาว่ามันงามๆนั่นบ่แค่แนมเห็นก็พอแล้วพี่น้องแนมเห็นก็ดีแล้วคิ้วเขาก็บ่ได้แม่นคิ้วแบบของคนอื่นบ่ไปเทียบกับคนอื่นบ่เคยเทียบนะพี่น้องบ่เทียบบ่เทียบ ความสวยมันคืออะไร ความสวยมันคือความพอใจในหนังหน้าเอาจับเด้อพี่น้องปาด จับบาดเดียวปาด เอามือกดไปตรงหัวคิ้วปาดเลย ฮะน่ะเสียงโทรศัพท์ลูกค้าสั่งของก็ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ นะคะแป๊บหนึ่งเห็นไหมเสร็จออกทีละอย่างทีละอย่างนะ พอใจในหนังหนาเมื่อใดความสวยงามเกิดขึ้น ถ้าเราไม่พอใจเราจะไม่มีความสวยในตัว พอใจกับวัตถุที่มีเราจะเห็น เราจะมีวัตถุมากมาย ถ้าเราไม่พอใจมีมากแค่ไหนก็บอกว่าไม่มีพอใจได้พี่น้องได้สั่งความพอใจเซ็ตออกเซ็ตหนังหนาออก เซ็ตความสกปรกออกแล้วเหลือไว้แต่หนังหน้าที่แท้จริง เนี่ยเซ็ตออกปาดออกนิดเดียวบ่ต้องไปหยังหลายเฮาสิมาเซ็ตกันอีกรอบหนึ่งตอนสุดท้ายตอนนี้เอาแผ่นนี้ เซ็ตแต่ความสกปรกออกนะคะ น่ะ ปาดออก พี่น้อง อย่าไปซีเรียสหลายหนังหนานี่ โอ้ย อีกบ่โดนก็ตายแล้วยามใดบ่มันสิตายแต่บ่ฮู้แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าเฮายังมีชีวิตอยู่ ก็จงใช้ชีวิตให้มันทางโลกให้มันสมดุลนะเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปเปรียบเทียบกับผู้ใดหนังหนาเฮาจังซี่ถึงเฮา อีหยังล่ะติดลิ้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ รวยล้นฟ้าแต่เราก็มีความสุข ล้นฟ้าคือกันขอบคุณค่ะคุณยาย
กระดาษอีกแล้ว
น้องกำลังขายของอยู่คุณยาย
จ้ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แต่ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวคุณยายถ้าสมมติ
ถ่ายเลยนะเลย
คุณยายเนี่ย
ว้า
ไปว่าเอาน้ำลายแต่
อันนั้นอันนี้บ่แนะนำค่ะพี่น้องให้ใส่น้ำอื่นเช็ด
น้ำในตัวเจ้าของเนาะน้ำลายมันแหละ
แล้วก็เช็ดง่ายๆแท้พี่น้อง
เอาคุณยายก็ยังว่า
ก็ดีแต่ว่ากระดาษอันนี้
กระดาษอันนี้มันเป็นยายเฮาแค่หูดออกมันก็ออกเลย
ใส่แค่ใบเดียว
ใบเดียวแต่ทีนี้คือเราเซ็ตใบนี้ปุ๊บ แต่ว่าทีนี้
แล้วอีกเซต
เราก็จะเอาอีกใบหนึ่งเพื่อทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งจ้ะเอามือนี่ฮื้อขึ้นนะคะฮื้อหนังตาแล้วเราก็ที่จังสี่ยาย
ทำความสะอาด
บัดนี้อันนี้มันถนอมขนตาให้ขนตาให้มันยาวพร้อมไหนว่านหางจระเข้เนี่ย
แม่นอยู่ค่ะพี่น้องอันครูแคทมายามใดเราบ่แต่งหน้าจักเที่ยหน้าเราเนียนๆเราถามเราว่าก็ใส่อันนี้ละ
เนี่ยตอน เสร็จออกละ ว่านหางนี่แหละท่าหนา
แล้วว่าคุณยายคุณยายหนูใส่ผ้านี่ผ้านี่เราเว้าประจำแต่คุณยายบ่ฟังซื่อๆบ่ฟังหลาน
อ่ะหลังจากนั้น คุณยายงามอยู่แล้วเราบ่ฟังนั่งดอก
วันนี้อันหลานเอามาสู่ใส่ก็เลยได้ใส่ค่ะเลยมารู้ว่าหน้ามื่นขึ้น
จ้ะ หมื่นเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
อ่ะหลังจากนั้นกระดาษนั้นมันผ่านไปแล้วหนูเอากระดาษนี้ นะกระดาษแผ่นเดียวอีก ใส่แค่2แผ่นจบแล้วหนูสิหุกหนาเด้อบัดนี้เด้อหนูสิเซ็ตหนาเซ็ตแบบว่าเซ็ตความสกปรกออกอีกรอบนึงหุกขึ้น ฝั่งนี้ โอ้ยตำบักหุ่งคือหอมแต่คุณยาย
หอมห่วยห่วย หอมกระตำสุกินนั่นล่ะ
สนใจสั่งได้พี่น้องได้กระดาษนี่ก็บอกได้คำเดียวว่า มันเสียดให้หนาเจ้าเนี่ย สุ่มซื่น เพราะว่ามันเป็นอีหยังมันเป็นว่านหางจระเข้พี่น้อง ค่อยๆเซ็ตได้พี่น้องอย่าเซ็ตแห้งอย่าหกแห้งเพราะว่าพอสันหนังหนาเขามันสิรุดไปกับผาได้เพราะมันมีแต่หนังหน้าปลอมไม่ใช่หนังหน้าแท้ <laughs> ตายตายตาย เว้าสิเดี๋ยวเขาสิด่าหัวเอาได้เนี่ยอะไรอะไรหนังหน้าปลอมอะไรสิว่านะ
บอกเองเลย
<laughs>
มีหลานเว้าเองเออเองปันยายแจง
เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณยายไปยังไง
โอเค ปิ้งปัง
ยังเนี่ยเห็นไหม
สวยปิ้งสวยปัง
เห็นไหมคะจากก่อนหน้าและหลัง เสร็จแล้ว
โอเค
เอามาเบิ่งแล้วค่ะก็สิไปเด้อพี่น้องเด้อ
สวยงามตามท้องเรื่อง
เนี่ยค่ะเสร็จแล้ว คิ้วยังอยู่เนาะหนังตาหนังหน้ายังอยู่โอเคนะคะโอ้ยค่ะคุณยายคือดูแลดีแท้
เอ้า
บ่จักแกงหน่อไม้บ่จักอีหยัง
แกงน้ำมันมาวาง น่ากินนุ่งข้าวเหนียว
ขอบคุณหลายๆนะคะเอาละค่ะแคทกับขอโตเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องสำอางที่สวยที่สุดก็คือรอยยิ้มของเรานั่นแหละพี่น้องตาที่ดีก็คือตาที่แนมมองแนมสิ่งดีๆหูที่ดีก็คือหูที่ฟังสิ่งดีๆกระทำสิ่งดีเฮ็ดสิ่งดีคิดดีชีวิตเฮาก็สิดีไปก็ละพี่น้องเอาขายของละสั่งมา100แผ่นนะคะ100แผ่นจะมาแล้วนะคะสั่งไม่ใช่100แผ่นสิ100ชิ้นนะคะสั่งได้สั่งได้ถ้าบ่สั่งก็แถวถ้าอยู่ในเยอรมันก็ไปหาซื้อเอง
ร้อยกล่องบ่ลูก 100กล่อง
100ถุงค่ะคุณยาย
100 ถุง
จ้า100ถุง นะตอนนี้โปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะคะด่วนเลยนะคะ
สองแถมหนึ่ง
เนาะพี่น้องเอาไปละพี่น้องอยากได้ก็ทักมาเด้อทักมาถามราคาได้นะบ่ซื้อบ่ว่ากันทักทายเขามาพี่น้องเอาละแค่ก็ขอตัวบ๊ายบายค่ะบัดดีค่ะบัดดีค่ะ
ซื้อหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่ง
อุ้ย ซื้อ2แถม3เพิ่นว่า
เขาลืมข้าว
เนี่ยหนังหนาเลาะ
ลังได้ยินบ่
รูขุมขนแล้วก็
ลูกค้าลังเข้ามา มีของแถมเนาะ
รูขุมขนเราก็จะชัดจะกระชับนะพี่น้อง รูขุมขนเฮาก็สิกระซับ กระซับบ่คุณยาย
กระซับหน้าหนูเนียนอยู่แล้วหญิงถ้าขายหยังก็ได้
โอเคค่ะ แม่นบ่หุย
แม่น
มันก็ดูแลดีอยู่เด้ล่ะพอบ่
บางเที่ย บางเที่ยเฮาก็โอเคนำที่เฮาใส่นั่นล่ะ
บ๊ายบายค่ะ